สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้มาดูเก้าอี้ตัวใหม่ที่ปอยเพิ่งจะสั่งซื้อมาใช้กันค่ะ ตัวนี้จะเป็นเก้าอี้เกมมิ่งลาย Cinnamoroll นะคะ ลายน่ารักมากๆเลยค่ะ สีก็สวยนะคะ เป็นสีฟ้าตุ่นๆละมุนละมุนค่ะ ที่สำคัญอันนี้เป็นของลิขสิทธิ์แท้ซานริโอด้วยนะคะ เดี๋ยวปอยจะใส่พิกัดร้านที่ปอยสั่งซื้อมาเอาไว้ที่รายละเอียดใต้คลิปค่ะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นเก้าอี้ของยี่ห้อ Tengu นะคะ เป็นของยี่ห้อนี้ทำร่วมกับซานริโอค่ะ ที่ปอยสั่งมาตัวนี้จะเป็นไซส์ M นะคะ ปอยรู้สึกว่าไซส์ M ขนาดกำลังดีค่ะ ไม่เล็กไปไม่ใหญ่ไปนะคะ ราคาก็ไม่แพงด้วยค่ะ อันนี้ปอยใช้โค้ดลดแล้วเหลือประมาณแค่ สองพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ นี่ค่ะ ตรงลาย Cinnamoroll จะเป็นลายปักนะคะ งานละเอียดสวยมากๆค่ะ ตัววัสดุแล้วก็งานเนี่ยเรียบร้อยมากเลยนะคะ รู้สึกว่าคุ้มค่ากับราคาค่ะ อันนี้จะเป็นหมอนรองคอนะคะ แล้วก็ตรงนี้มีเป็นปักลาย Cinnamoroll ค่ะ ด้านล่างตรงนี้จะเป็นหมอนรองหลังนะคะ ก็มีลาย Cinnamoroll เหมือนกันค่ะ น่ารักมากๆนะคะ แล้วก็ตรงที่วางแขนก็มีเป็นเบาะนุ่มๆสีฟ้าด้วยค่ะ ค่ะ แล้วก็ขาเก้าอี้จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นสีขาวฟ้าค่ะ อันนี้น่ารักมากๆนะคะ ทีนี้มาดูที่รอบๆตัวเก้าอี้กันค่ะ นี่ค่ะ ที่ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะคะ ตรงนี้เป็นที่สำหรับล็อกหมอนรองคอค่ะ สามารถถอดออกได้นะคะ ต่อมามาดูที่วิธีการปรับเก้าอี้กันนะคะ นี่ค่ะ สำหรับตัวปรับเก้าอี้จะมีอยู่สองอันนะคะ อันแรกอันนี้สำหรับปรับความสูงขึ้นลงค่ะ แล้วก็อีกอันนึงสำหรับเอนเก้าอี้ไปข้างหลังนะคะ สำหรับวิธีปรับความสูงขึ้นลงก็ง่ายๆเลยค่ะ แค่ยกขึ้นแบบนี้นะคะ เก้าอี้ก็จะยกสูงขึ้นค่ะ ถ้าต้องการให้ต่ำลงเนี่ยก็แค่ยกอีกครั้งหนึ่งแล้วก็นั่งลงมาให้ได้ตำแหน่งที่ต้องการก็ปล่อยนะคะ แล้วก็ต่อมาอันนี้เป็นตัวปรับเอนค่ะ เราก็แค่ยกขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็เอนตัวไปที่ด้านหลังนะคะ พอได้ตำแหน่งที่ต้องการแล้วเราก็แค่เอาคันโยกลงมาแบบนี้ค่ะ ก็จะล็อกเอาไว้นะคะ ถ้าต้องการให้เอนกลับมาก็ยกขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็เอนตัวกลับมาค่ะ จากนั้นก็ล็อกตำแหน่งเอาไว้ เท่านี้เองนะคะ สำหรับวิธีการปรับก็ง่ายๆเท่านี้เองค่ะ สำหรับเก้าอี้ Cinnamoroll ตัวนี้จากที่ปอยใช้งานมาสักพักหนึ่งปอยก็ชอบมากๆเลยนะคะ ทั้งนั่งสบายแล้วก็ดีไซน์น่ารักมากๆด้วยค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้ปอยก็จัดโต๊ะให้เข้าธีมกันอยู่ในธีม Cinnamoroll ด้วยนะคะ ปอยก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็รบกวนกด subscribe ช่อง YouTube ของปอยเอาไว้นะคะ แล้วจะมีคลิปใหม่ๆมาให้ติดตามกันอีกเรื่อยๆเลยค่ะ เอาไว้พบกันใหม่นะคะ